แม่สะเรียง เรียงร้อยถ้อยคำมาเล่าขาน อยู่มาค่อนพันปี จารึกไว้เป็นตำนาน แดนนี้คือเมืองหน้าด่าน สู่แดนดินถิ่นล้านนา แม่สะเรียง หลากหลายสำเนียงภาษา ผู้คนมีรอยยิ้ม อิ่มใจเมื่อได้มา บ้านเฮามีเขามีป่า น้ำไหลมาตั้งสามสาย แบ่งกันอยู่สู่กันกิน บนถิ่นฐานบ้านเฮา อยู่บนดอยเลยไกลดาว อยู่บ้านเฮาแล้วม่วนใจ ประเพณีวัฒนธรรม ที่งดงามบ่เคยเสื่อมคลาย ฮักแม่สะเรียงสุดใจ อยู่ตีไหนบ่เหมือนบ้านเฮา แม่สะเรียง เรียงร้อยร้อยเรียงเรื่องราว แถมมีพระธาตุสีจอม คุ้มครองผู้คนบ้านเฮา ถึงอยู่กันหลายชนเผ่า แต่หมู่เฮาก็ฮักกัน
เมืองในหุบดอยแห่งนี้มีแต่ไม้ใหญ่ไพรกว้าง ใบไม้บ่เกยร้างกิ่ง หลากหลายชนเผ่าตั้งบ้านเรือนริมแนวเขาในเมืองแม่สะเรียงที่ธรรมชาติเสกสรรปั้นแต่ง เมืองคนดอยอยู่สุขร่วมกัน สรรพวิชาปัญญามีจึงก่อเกิด คนกินน้ำก็ต้องรักษาผืนน้ำ กินผืนดินก็ต้องรักษาผืนดิน
แบ่งกันอยู่สู่กันกิน บนถิ่นฐานบ้านเฮา อยู่บนดอยเลยไกลดาว อยู่บ้า เฮาแล้วม่วนใจ ประเพณีวัฒนธรรม ที่งดงามบ่เคยเสื่อมคลายฮักแม่สะเรียงสุดใจ อยู่ที่ไหนบ่เหมือนบ้านเฮา แม่สะเรียง เรียงร้อยร้อยเรียงเรื่องราว แถมมีพระธาตุสีจอม คุ้มครองผู้คนบ้านเฮา ถึงอยู่กันหลายชนเผ่า แต่หมู่เฮาก็ฮักกัน อยากบอกว่าหมู่เฮานั้น แสนรักแม่สะเรียง
ค่ะสำหรับบทเพลงแสนรักแม่สะเรียงนะคะอำนวยการแสดงโดยท่านบำรุงศักดิ์บุรสิทธิ์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษาค่ะขับร้องโดยคุณแม่แอดสุนทรีเวชานนท์ค่ะประพันธ์โดยคุณปานประกาศสิทธิ์นะคะ